I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Monster Strike นะครับเกมมือถือนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนวต่อสู้นะครับแต่ว่าจะเป็นเกมแนวต่อสู้แนวดีดลูกแก้วนั่นเองโอ้โหก็เป็นเกมแนวที่ผมไม่เคยเล่นนั่นเองนะครับผมคิดว่าเกมนี้นะครับน่าสนใจดีก็เลยนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับโอเคสำหรับเกมนี้จะเป็นไงไปดูกันเลยสตาร์ทนะครับปิ้งเริ่มมานะครับเราต้องทำการตั้งชื่อนั่นเองชื่อที่เราคุ้นเคยนะครับอาตี๋ปาแปง ตอนนี้ก็รอดาวน์โหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับได้เวลาเล่นแล้วโอเคเลยโอ้อันนี้ก็คือ tutorial นะครับหรือว่าการสอนเล่นนั่นเองมาโอ้โหเริ่มมานะครับจะเป็นการสอนโจมตีนั่นเองโอ้มีการชิ่งไปมาด้วยนะครับอ๋อมีการเก็บเลือดแล้วก็เก็บอ่าความเร็วนะครับโอเคเลย Player Turn ไหนดูสิอ๋ออย่างนี้เลยครับเอาตัวไหนดีเอ่ยตัวนี้เป็นธาตุไฟนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเล็งตัวพืชนี่แน่เอาให้ไปโดนตัวไหนก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้เขาบอกว่าถ้าสมมตินะครับ monster ของเรานี่กระเด็นมาโดนเพื่อนนะครับจะทำให้เกิดการ combo เกิดขึ้นอ๋อนี่เลยโอ้โหเพื่อน combo นะครับอ่าเหลือตัวเดียวนะครับเจ้ากบพืชชนะน้ำนี่ <laughs> เรียบร้อยเฮ้ยได้ไข่ด้วย มาเดี๋ยวค่อยไปฟักกันโอ้โหเดินทางนะครับมาด่านต่อไปโอ้โหคราวนี้ศัตรูเยอะมากเป็นตัวน้ำนะครับขอทำการชิ่งนะครับเอาละชิ่งโอ้โหโอ้โหโอ้โห สามตัวเลยครับต่อไปนะครับเป็นตัวที่สามารถทะลุ monster ตัวอื่นได้นี่โอ้โห กระจายครับผมแหมตายเกลี้ยงเลยครับเฮ้ย นี่มัน บอสนี่ว่าโอ้โหเจอบอสแล้วครับไหนดูสิโอ้โหเขาบอกว่าให้เราทำการเล็งตัวบอสไว้นะครับรู้สึกว่าบอสจะมีจุดอ่อนด้วยนะครับจุดอ่อนของบอสนะครับอยู่ตรงลิ้นของมันนั่นเองเราจะทำการเล็งตัวไฟนะครับชิ่งไปโดนลิ้นเออไม่โดนไม่โดนเกือบแล้วครับ ได้ไข่ฟองหนึ่ง อ่าตอนนี้ก็เป็นตาของเจ้ากบนะครับเจ้ากบกระเด้งไปโดนหลังหัวเออนี่แน่โอ้โห เป็นไงครับ combo โอ้ตอนนี้เราก็สามารถกำจัดบอสได้แล้วนะครับโอเคเฮ้ยเก็บของโอ้โห นี่ครับแม่ทำการลากนะครับเกมนี้นะครับสามารถ co-op นะครับเล่นกับเพื่อนได้ด้วยสี่คนกันเลยทีเดียวนะครับเปิดกล่องเป็นกล่องที่ไม่ค่อยจะมีของอะไรเฮ้ย ฟักไข่ <laughs> หน้าตาคุ้นๆเหมือนที่เราไปตีมาเมื่อกี้นะครับโอเคใบที่สองอ่าไอตัวหัวพืช rank up นะครับตอนนี้เป็น rank สองแล้วมา max stamina เพิ่มขึ้นเกมนี้นะครับเวลาจะเล่นก็ต้องใช้ stamina ในการเล่นนั่นเองโอเคครับตอนนี้ก็สิ้นสุดของโหมดฝึกเล่นแล้วนะครับอ่าเราจะมาทำการลง quest กันครับผม quest นะครับเป็นการเล่นผ่านด่านหรือเปล่านะโอ้โห มีกิจกรรมนะครับ แล้วก็มีด่านธรรมดา ลองด่านแรกนะครับ Trail of the Red ทำไมภาษามันยากเหลือเกิน stamina ที่ใช้นะครับ หก ตอนนี้เรามี stamina สามสิบเอ็ด เหลือเฟือครับผม เข้าไปต่อสู้ได้สบาย โอเคครับ อย่างที่บอกกันไปนะครับ เกมนี้ก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ แต่ว่าในตอนนี้นะครับ ผมก็เพิ่งเล่นใหม่นะครับ ยังไม่มีเพื่อนเลยสักคน ขอลองเป็นโซโล่ก่อนนะครับ มาเล่นคนเดียว หัวเดียวกระเทียมลีบ โอ้โห ดูสิครับ แม่นี่ก็คือเพื่อนที่เราสามารถพาไปได้ด้วยหรือเปล่า ซากุระชิโร่นะครับ โอ้โห เมื่อเทียบกับตัวของเรานะครับ เลือดของเรานะครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เลือดของคนนี้นะครับ เจ็ดพันสี่ร้อยสิบ โอ้โห เอาคนนี้เลยละกัน โอเคครับ ทีมของเราก็ประมาณนี้นะครับ Let's go ลุยเลยครับ นี่ โอ้โห ตาลุย dungeon อ่า โอ้โห ธาตุไฟเยอะนะเนี่ย มา อืม เป็นไง ชิ่งครับผม โอ้โห สามทีครับ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นตัวพืช เราจะชิ่งแบบไหนดีเอ่ย ลองชิ่งมาทางด้านนี้นะครับ เอาละ โจมตี อืม นี่ โดนตัวน้ำนะครับ <laughs> เป็นไง โอ้โห กระทบไหล่เพื่อนทีเดียวนี่ ตายกันหมดแมป <laughs> ทีนี้ก็เป็นคิวของตัวน้ำนะครับ เฮ้ยเพื่อน ฝากด้วยนะ เออชึบ อืม เพื่อนเรานี่แบบ โอ้โห ใช้ลูกไฟนะครับ ตัวนี้นะครับ โจมตีแรงมาก อ่า ขอชิ่ง โดน เอ้ยชึบ โอ้โห โอ้โห ทำไมมันพุ่งแรงขนาดนี้ ติดในตัดมาหรือเปล่าวะเนี่ยเธอเนี่ย โคตรโหดเลย โอ้โห เจอบอสนะครับ เจ้าบอสมังกรไฟ จุดอ่อนมันก็คืออยู่ตรงขานะครับ โจมตี เออ เป็นไง หน้าชาเลยครับ โอ้โห บอสตาย เอาละครับ ขาดอีกตัวเดียว อ่า เล็งไปที่เพื่อนดีกว่า เพื่อนจ๋าฝากจัดการด้วย ถ้าโดนตัวน้ำนี่ก็จะโจมตีเป็นเส้นตรงนะครับ อ้าว เฮ้ย เมื่อกี้ยังไม่ใช่บอสเหรอเนี่ย เราเข้าใจผิดนะครับ โอ้โห โอ้โห ร่างสุดยอดของเจ้ามังกรไฟ คราวนี้เป็นตัวน้ำนะครับ อ่า ขอชิงเพื่อนสักสองที ปับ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 นะ บอสนี่ โอ้โห เลือดลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เริ่มโกรธแล้วครับตอนนี้ แหม เขาเรียกว่าหัวร้อน gaming เอาละ โจมตี เชอะชะชะเออ โอ้โห เรียบร้อยเข้าไปกระแทก ระเบิด <laughs> เฮ้ย เพิ่งเพิ่ง แหม่มัวแต่พูด ต้องเก็บของให้ครบ อื้อหือ อื้อหือ stage clear ด่านแรกนะครับ แน่ ชิวๆเลยครับผม ไหนขอดูหน่อยสิ เฮ้ย เปิดกล่องได้ไข่ด้วยครับ ไข่อะไรเอ่ย โอ้โห เป็นตัวแรนะครับ สุดยอดไปเลยครับผม add friend ดีไหม add ไว้ก่อนแล้วกัน จะได้มีเพื่อน <laughs> ขอบใจที่มาช่วยนะแม่หญิง โอเคครับ รับของรางวัล อ่า กล่องอะไรเอ่ย เปิดกล่อง อ่า โอ้โห ได้ลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วมุมขวาบนนี่ก็ใช้ในการเปิดหามอนเตอร์หายากนะครับ เราลองมาใช้กันดีไหมเอ่ย <laughs> Friend Hatcher นะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย เมื่อเราเล่นกับเพื่อนนะครับ เหมือนว่าเราจะได้ friend point นะครับ เราสามารถเอาแต้มนี้นะครับ มาสุ่มหามอนเตอร์ได้ ไหนลอง hatch อะไรหน่อยสิ ปึ๊บ โอ้โห ได้เวลาการตามหา monster นะครับ เขาบอกให้ดึง เราจะผลัก ล้อเล่นครับ เราต้องดึง เออเอาเฮ้ย อ๋อ ต้องกดตรงลูกแก้ว เออลูกแก้วสั่นเป็นเจ้าเข้า โอ้โหพุ่งเข้าลูกตา หมุนสองทีพ่นไข่ออกมานะครับปะโถยทำไมไข่เป็นแบบ โอ้โหเรืองแสง โอ้ย super rare เมื่อกี้เกือบจะดูถูกแล้วครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย Solo Hatcher นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นการใช้ลูกแก้วนะครับ ในการตามหา monster ใช้ห้าลูกแก้วเลยทีเดียว โอ้โหคราวนี้นะครับเป็นมังกรทอง โอ้โหมังกรแบบว่า สีทอง ปับ เข้าลูกกระตา ขอไข่สีทองหน่อย เออ นั่นแหละครับ ลุ้นครับผม โอ้โห เสียงแบบนี้ super rare นะครับ โอ้โหอย่างกับซุนหงอคง เฮ้ย monster ตัวนี้ โอ้โห เลือด แปดพันห้าร้อย โอเคครับ กดมาที่โหมดของ monster นะครับ อ่า ไหนขอดูตัวแรกหน่อยสิ เราจะเอาซุนหงอคงนะครับ ใช้ได้หรือเปล่า โอ้โห ถ้าใช้ตัวนี้นะครับ เราจะสู้ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว อ่า เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เล่น quest กันเลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูประสิทธิภาพของเจ้าซุนหงอคง <laughs> Trail of the Green โอ้ รู้สึกว่าจะเป็นแผนที่สีเขียว คราวนี้นะครับ เราจะเอาเพื่อนคนไหนไปดีเอ่ย เค สาม บี เอ บี เฮ้ย เป็นผู้หญิงน่ารักซะด้วย Let's go จิ้วจิ้ว <laughs> ดูการเรียงหน้ากระดานของเขาสิครับ ง้างให้สุด ลุย อือหือโอ้โห กระแทก แหม่โดนสองตัว ต่อไปนะครับ เป็นเจ้ากบน้อย เจ้ากบ นี่ เกิดการชิ่ง โอ้โห แล้วก็พ่นน้ำนะครับ ไหนลองชิ่งตัวนี้หน่อยสิ ปับ โอ้อุ้ย เมื่อโดนปุ๊บ speed up โอ้ย อ่า อย่างนี้นี่เอง อุ้ย ระเบิด โอ้โห รุนแรงเหรอจ๊ะ อย่างนี้ต้องเจอ นี่ โอ้โห กระแทก แหม ไม่รู้กี่ที อุ้ย ได้ไข่ด้วยครับ เดินทางต่อไป อ่า จะเจอกับตัวแบบไหนเอ่ย โอ้โห เจ้าเห็ดน้อย รู้สึกว่าแผนที่อันนี้นะครับ จะมีแต่ตัวพืช ชิ่งเพื่อนนะครับ อืมจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้ย เราจะมาทำการเร่ง speed นี่จึ๊ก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 อือโอ้โห เป็นไง เฮ้ยเอ้ยอือมันยิงไม่โดน <laughs> ไปเกิดใหม่ได้ละเพื่อน นี่สองทีสองทีสามที โอเค โอ้โห ไอตัวยักษ์ตัวนี้นะครับ มีจุดอ่อนอยู่ที่กลางลำตัว เจ๊ผู้หญิงคนนี้นะครับ มาเร่ง speed หน่อย อือนี่ โอ้โห โอ้โหโอ้โห กระแทกจนตาย player turn นะครับ มาต้องอย่างนี้ อย่างนี้ อืมอืมเป็นไงครับ โอ้โห โดนทั้งจอ เจอบอสแล้วครับผม บอสตัวอะไรเอ่ย ออกมาแล้ว โอ้โห Strike Shot ดูเหมือนว่าจะเป็นท่าโจมตีแบบพิเศษนะครับ เอ้ย ตัวไหนมีท่า Strike Shot กดเลยครับ อ่า พร้อมในการ Strike Shot สุดยอดเลยครับ มีการชาร์จพลังด้วยโอ้ยอย่างนี้ต้องง้าง ลุย ลัส นี่ นี่นี่กระแทกกระแทก โอ้ย เจ้ากบถึงกับเดือดดาล ulti ของเจ้ามังกรน้ำ เอาละ ถ้าลัสเชาะเชาะโอ้โห กระแทกหลายที เจ๊ผู้หญิงคนนี้ยังไม่มี ulti ไม่เป็นไร ขอเพิ่ม speed กับเพื่อนหน่อย อื เออบอสตายก็ตายหมดจอเลยครับเอ้ยลืมเก็บของไม่ได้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 นี่ต้องไม่พลาดครับผมเย้ stage clear <laughs> โอ้โหช่างเป็นการ combo ที่สุดยอดไปเลยนะครับถ้าใครมาเล่นนะครับก็อย่าลืม add ผมด้วยนะครับยังกระจอกอยู่เลยครับผมกระจอกแบบนี้ต้องทำการเปิดไข่อีกรอบ <laughs> ความโลภมันบังตาแหมคราวนี้จะได้ไข่แบบไหนเอ่ยขอเป็นตัวที่โคตรหายากนี่เอาไข่สีทองมาให้ฉัน เออนั่นแหละครับ เปิดออกมาเป็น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 เอ้ยโอ้โหโคตรโอ้โหตัวนี้โคตรชอบเลยครับ super rare ครับผมโอ้โห พลังโจมตีไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับเกมนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีประมาณห้าธาตุนะครับธาตุพืชธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำนะครับแล้วก็ยังมีธาตุสว่างกับธาตุความมืดด้วยครับผมได้มาแบบนี้เอาเฮ้ยกดผิดมาโทกดผิดแบบนี้ก็เลยต้อง เล่นอีกตาแบบไม่ได้ตั้งใจ ขอไข่สีทอง ขอเป็นตัวโคตรแรนะครับ จะได้ไม่เสียใจเออโอ้โหสุดยอดได้ตัวผู้หญิงแล้วนะครับเฮ้ยรู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นธาตุสว่างหรือเปล่าเนี่ย super rare ธาตุสว่างนะครับซาโอโตมิชูรินะครับชื่อโคตรญี่ปุ่นญี่ปุ่นเราจะมาติดตั้งนี่เลยครับติดตั้งธาตุสว่างนะครับอ่าติดตั้งเข้าไปแทนตัวพืชต่อไปนะครับตัวน้ำขอติดตั้งเป็นความมืดนะครับโจมตีไม่ต้องพูดถึงโคตรแรงเลยทีเดียวโอเคครับสำหรับ Monster Strike ในตอนนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแหมเกมนี้ก็เป็นเกมที่โอ้โหเล่นได้เพลิดเพลินดีจริงๆนะครับสำหรับใน part หน้านะครับเราจะมาเล่นตัวสุดเทพสามตัวนี้ให้ดูกันนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับผมทั้งระบบ iOS และก็ Android เลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ